สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชม YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้มารับชมแนวทางสูตรคำนวณตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล ในสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16/02/67 นะครับ ก็เป็นเลขวิ่งบน 3 เลขลงครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็นำแนวทางตัวเลขมาให้ท่านผู้ชมที่รับชมได้รับชมในทุกๆงวดนะครับ ซึ่งทางช่อง YouTube we พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้น รับชมเพื่อศึกษาที่มาของตัวเลขเพื่อเป็นแนวทาง และความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube we พารวยก็คิดคำนวณตัวเลขตามหลักสถิติความน่าจะเป็นนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นในทางประชดประชันช่องของเราก็ เมื่อวานนี้ก็ได้ทำการบล็อกผู้ใช้แล้วก็ดีดออกไปนะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นที่ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อทางช่องเราก็ไม่ต้องมาดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รีรอนะครับ พิมพ์มาแบบไหนก็ดีดออกไปนะครับ ก็มาดูสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะดีแต่ใจบ่ดีคือหน้าตาเด้อ จะมาล้อเล่นกับข้อยเด้อ ข้อยเอาจริงเด้อ <laughs> ก็มาดูสถิติตัวเลขนะครับ ที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็มีหลายท่านที่เข้ามาติดตามก็เป็นระยะเวลานานก็ได้รับชมในสูตรต่างๆมากมายนะครับ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ๆก็มาลองของนะครับ ก็เจอบล็อกไปหลายรายนะครับ สำหรับทางช่องของเราก็คิดคำนวณตามสถิติตัวเลขดังนี้นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรวิ่งบน 3 เลขนะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนบวก 3 คงที่นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ก็เลขวิ่งเลขเด่นทำไป 3 4 6 นะครับ ก็ออก 063 ก็มาทั้ง 6 และ 3 นะครับ ก็มาดูคิดคำนวณย้อนหลังให้ได้รับชมเช่นเคยไม่เคยนะครับ หลักแสนบวกหลักร้อยคือ 7 บวก 9 แล้วก็บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 19 นะครับ ลงท้ายเลข 9 ก็เอาเลข 9 นะครับ เป็นตัวเลขแรกจากนั้น 9 บวก 1 ก็เป็น 10 ก็ลงท้าย0เลข 0 0 บวก 2 ก็เป็น 2 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขมี 902 นะครับ 3 ตัวเลขก็จะมา 2 ตัวเลขนะครับ มี 9 และ 9 และ 0 นะครับ ออก 990 ก็มาครบ 3 ตัวบนเลยนะครับ เพราะว่าออกเลขเบิ้ลเลขหับเลขหามนะครับ ออก 990 ก็เป็นแนวทางตัวเลขอีกแนวทางหนึ่งครับ เพื่อนำไปจับเป็นคู่ชุด 3 ตัวบนนะครับ วันที่ 16/11/6 ออก 557 990 14 ก็มาทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ออก 90 ก็เป็นไปตามผลการคำนวณนะครับ ซึ่งคิดได้สูตรไหนที่คาดการณ์ว่าตัวเลขน่าจะมาก็นำมาแบ่งปันให้สมาชิกที่ได้ติดตามให้ได้รับชมนะครับ ในทุกๆงวดนะครับ สำหรับใครที่แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ มีการขอบคุณขอบอะไรก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็แบ่งปันเพื่อให้ทุกคนได้มีโชคมีลาภนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าตัวเลขเยอะอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมไม่ทำให้ครบ 10 ตัวเลขนะครับ ก็พิมพ์มาประมาณนี้ก็ผมก็จะบล็อกผู้ใช้หรือว่าซ่อนผู้ใช้ แล้วก็ลบความคิดเห็นออกไปนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีอยู่ 2-3 รายนะครับ ก็จัดการไปดาวอังคารเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นดีนะครับ ถ้าแสดงความเห็นดีก็อยู่ต่อไปดูสูตรหลายๆสูตรนะครับ แสดงความเห็นที่ไม่ดีก็ได้ดูเพียงแค่แป๊บเดียวช่องของเราก็จะหายไปนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ทำการบล็อกก็จะค้นหาช่องของเราไม่เจอนะครับ ก็คำนวณตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ก็เอาหลักแสนบวกหลักร้อยบนนะครับ แล้วก็บวก 3 คงที่ตรงนี้หลักแสนคือ 5 หลักร้อยบนคือ 9 บวก 3 คงที่นะครับ 5 บวก 9 บวก 3 คงที่เท่ากับ 17 นะครับ 17 ลงท้าย 7 ก็เลข 7 จากนั้น 7 ไปบวก 1 ก็เป็น 8 8 บวก 2 ก็เท่ากับ 10 ก็ลงท้าย 0 เอาเลข 0 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขมี 780 นะครับ ซึ่งผลในงวดถัดมาวันที่ 1/12/6 ออก 251 097 นะครับ 2 ตัวล่างออก 91 ก็มาทั้ง 0 หลักร้อยบนแล้วก็หลักหน่วยบนคือ 7 นะครับ 3 ตัวเลขก็มา 2 ตัวเลขนะครับ ซึ่งก็นำไปใช้เป็นคู่โต๊ดก็ได้นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ 78 70 80 อย่างนี้นะครับ ก็จะจับตัวเลขจาก 0 ถึง 9 ก็จะเข้า 3 ตัวบนเองนะครับ ถ้ามาอย่างน้อย 2 ตัวเลขนะครับ 3 มา 2 ก็จะใช้เป็นคู่โต๊ดเลยนะครับ ก็คำนวณในงวดถัดไปนะครับ ก็นำหลักแสนคือ 2 หลักร้อยบนคือ 0 แล้วก็บวก 3 คงที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 2 บวก 0 บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 5 นะครับ ก็ได้เลข 5 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 5 ไปบวก 1 ก็เป็น 6 6 บวก 2 ก็เป็น 8 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขมี 5 6 8 นะครับ ก็ในงวดนี้ก็ถ้าจับคู่ก็เป็น 5 6 5 8 6 8 นะครับ ก็จะเข้า 2 ตัวล่างนะครับ 8 5 ส่วนวิ่งบน 3 เลขก็เข้าเลข 5 ตัวเลขเดียวนะครับ ในงวดนี้นะครับ วันที่ 16/12/6 ออก 356 757 นะครับ 2 ตัวล่างออก 85 ก็มีเลข 5 ติดเข้ามาในหลัก 10 บนนะครับ ก็ยังคงเข้านะครับ แต่ว่ามาเลขเดียวนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะหลุดหรือว่าเข้าก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เพื่อดูไปเทียบกับสูตรอื่นๆนะครับ ผมก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ส่วน 2 ตัวล่างหลัก 10 ล่างหน่วยล่างก็จะทยอยลงนะครับ ก็มีท่านผู้ชมก็ถามหานะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ แล้วก็มาดูก็มาเจอคอมเมนต์ที่ไม่สร้างสรรค์ก็อารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับ ก็ดีดไปหลายรายนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็สู่ช่วงวัยทองแล้วนะครับ ก็อย่ามาล้อเล่นกับผมเด้อ <laughs> พิมพ์ไม่ดีมาเจอดีดอย่างเดียวนะช่วงนี้ครับ ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ใครที่พิมพ์มาแบบเกรียนๆนะครับ เกรียนคีย์บอร์ดนี้ ก็ลองได้นะครับ พิมพ์มาเลยครับ <laughs> ช่วงนี้เข้าสู่วัยทองนะครับ อยู่ในช่วงที่กำลังจัดส่งไปดาวอังคารนะครับ ใครที่พิมพ์มาแบบเกรียนๆนะครับ ก็คิดคำนวณตัวเลขตามสูตรนะครับ ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็พิจารณานะครับ ก็สูตรตัวเลขก็มีที่มาที่ไปนะครับ ก็จะใช้หลักแสนบวกด้วยหลักร้อยบนแล้วก็บวก 3 คงที่นะครับ ตรงนี้หลักแสนคือเลข 3 หลักร้อยบนคือเลข 7 มาบวกด้วย 3 คงที่นะครับ ก็เป็น 3 บวก 7 บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 13 นะครับ ก็ลงท้าย 3 ก็เลข 3 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 3 ไปบวก 1 ก็เป็น 4 4 บวก 2 ก็เป็น 6 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขมี 3 4 6 นะครับ มาดูผลตัวเลขในงวดถัดมานะครับ ว่ามี 3 4 6 หรือไม่นะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขที่นำมาแบ่งปันนะครับ ส่วนสูตรไหนที่หลุดก็คิดค้นสูตรใหม่ขึ้นมานะครับ อย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาแต้ม รวมร้อย 10 หน่วยก็หลุดนะครับ แต้ม 2 ตัวบน 2 ตัวล่างหลุดหมดเลยครับ ก็ส่วนก็หลุดหลายหลายสูตรครับ ก็นำสูตรใหม่ขึ้นมาทดแทนนะครับ ในงวดนี้นะครับ ส่วนเลขวิ่งบนวิ่งล่าง ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนล่างนั้นก็เข้าทั้ง 09 แล้วก็ 63 นะครับ ก็เป็นการลงครั้งแรกในงวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ ในหลายๆสูตรก็เข้านะครับ บางสูตรก็หลุดก็เป็นธรรมดานะครับ ตรงนี้งวดถัดมาออก 625544 นะครับ ก็มีเลข 4 ติดเข้ามาใน 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 นะครับ เลข 4 มา 10 บนแล้วก็หน่วยบนนะครับ ออกเบิ้ลนะครับ ท่านผู้ชมถ้าเป็นคู่โต๊ดก็จะเป็น 34 36 46 คู่โต๊ดเบิ้ลก็มี 33 44 66 นะครับ ก็จะเข้าคู่โต๊ดเบิ้ลคือ 44 นะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งนะครับที่ตัวเลขน้อยแต่ว่าก็เป็นเลขคู่โต๊ดบนได้นะครับ ก็มาบ่อยนะครับสำหรับสถิติตัวเลขนี้ ก็ยังคงเข้านะครับ สูตรวิ่งบน 3 เลขมา 1 ตัวเลขนะครับ ก็พิจารณาครับ ก็มีหลายๆ สูตรให้ได้เลือกรับชม ส่วนหวยลาวพัฒนาก็ลงที่ช่อง YouTube วันพารวยก็และก็ทูพารวยนะครับ ทั้งวันและทูนะครับ ลงลาวพัฒนาและก็ทูพารวยก็เป็นช่องสำรองนะครับ TWO 2 แล้วก็พารวยนะครับ ทูพารวย ตอนนี้ก็มีผู้ชมเข้าไปกดติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่องทูพารวยนะครับ ก็เกือบจะ 3,000 คนแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 2,900 กว่าท่านนะครับ ที่เข้าไปติดตามรับชม ผมก็ไม่ค่อยบรรยายนะครับ ก็ส่วนมากก็จะใช้เสียงบทเพลงใน YouTube Library นะครับ ใส่ประกอบดนตรีกับสูตรตัวเลขเลยนะครับ ส่วนช่องนี้ก็มาบรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ ก็ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบนแล้วก็บวก 3 คงที่นะครับ หลักแสนคือ 6 หลักร้อยบนคือ 5 บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 14 นะครับ 14 ลงท้าย 4 ก็เลข 4 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 4 ไปบวก 1 ก็เป็น 5 5 บวก 2 ก็เป็น 7 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขทำได้ 4 5 7 นะครับ มาดูผลตัวเลขในงวดถัดมานะครับ ว่ามี 4 5 7 ติดเข้ามาใน 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 หรือไม่นะครับ วันที่ 17 มกราคม 67 เลขที่ออก 105 979 2 ตัวล่างออก 61 นะครับ ก็มาเลขเดียวนะครับก็คือเลข 7 นะครับ ติดเข้ามาในหลัก 10 นะครับ ช่วงนี้ก็จะมาแค่เลขเดียวนะครับ ก็เข้า 979 นะครับ ก็มีติดเข้ามาคือเลขหลัก 10 บนนะครับ มาเลข 7 นะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลขนะครับ ที่ท่านผู้ชมจะไปผสมเป็นคู่ชุด 2 ตัว 3 ตัวก็ อย่าขาดตัวเลขภายใน 3 เลขนี้นะครับ โอกาสที่จะถูกรางวัล 3 ตัวบนหรือว่า 2 ตัวบนก็มีโอกาสสูงนะครับ ก็เป็นสูตรตัวเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ก็พิจารณานะครับ ซึ่งสูตรทุกสูตรก็มีเข้าและหลุดนะครับ ก็เป็นธรรมดาของการคิดคำนวณนะครับ ก็บรรยายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็จะทยอยพิมพ์ตัวเลขในสูตรต่างๆ แล้วก็มาบรรยายให้ครบนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งวันที่ 5 ที่ 6 เองนะครับ 5 6 7 เองนะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกหลายวันนะครับ บางท่านก็อยากให้ลงสูตรเร็วๆนะครับ พอลงแล้วก็ไม่มีสูตรที่จะลงให้นะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ผลรางวัลก็ยังไม่ออกง่ายนะครับ ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆครับ ก็เข้าหลัก 10 บนนะครับ เลข 7 ตรงนี้ออก 979 61 นะครับ ก็มาดูสูตรตัวเลขในงวดถัดไปนะครับ ก็นำ 105 979 2 ตัวล่าง 61 นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ลงเป็นครั้งแรกนะครับ ในงวดที่ผ่านมา หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นนะครับ ก็เป็นลงตัวเลขให้ได้รับชมเป็นครั้งแรกนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการลงครั้งที่ 2 นะครับ ก็ใช้หลักแสนและก็หลักร้อยบนบวก 3 คงที่เหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิม หลักแสนคือ 1 หลักร้อยบนคือ 9 บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 13 นะครับ ก็ลงท้าย 3 เอาเลข 3 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 3 ไปบวก 1 ก็เป็น 4 4 บวก 2 ก็เป็น 6 นะครับ เลขวิ่งบน 3 เลขทำได้ 3 4 6 นะครับ ซึ่งผลวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 67 ออก 607 063 2 ตัวล่างออก 09 นะครับ ก็มาทั้งเลข 6 และก็เลข 3 ติดเข้ามาใน 3 2 3 ตัวท้ายของรางวัลที่ 1 มี 6 และ 3 นะครับ ก็ออก 63 นะครับ ก็มา 3 ตัวเลขมา 2 ตัวเลขนะครับ ในงวดนี้ท่านผู้ชมถ้าเป็นจับเป็นคู่โต๊ดบนก็จะมี 3 4 3 6 4 6 นะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 3 3 4 4 6 6 นะครับ ก็จะเข้าคู่โต๊ดบนคือ 3 6 6 3 นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับนำมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ ก็มีสูตรหลายๆสูตรที่ยังไม่ได้ลงนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะครับ ก็เก็บไว้ลุ้นคนเดียวก่อนนะครับ ก็ ส่วนท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นมาเกรียนๆก็คงจะได้รับชมเพียงแค่นั้นแหละครับ ก็คงจะค้นหาช่องเราไม่เจอนะครับ นอกจากว่าจะไปใช้ชุดอื่นอีเมลอื่นสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ถึงจะมารับชมได้นะครับ ส่วนที่แสดงความคิดเห็นที่เกรียนๆมาก็ทางช่องของเราก็บล็อกผู้ใช้ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งไปดาวอังคารนะครับ คงจะไม่ได้รับชมในคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่แสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ให้กำลังใจก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ก็คำนวณในงวดวันที่ 16/2/67 นะครับ หรือว่า 16 กุมภาพันธ์ 67 ที่ถึงนี้นะครับ ก็ใช้ตำแหน่งเดิมคือหลักแสนบวกหลักร้อยบวก 3 คงที่นะครับ ก็เท่ากับ 9 นะครับ หลักแสนคือ 6 หลักร้อยคือ 0 บวก 3 คงที่ก็เท่ากับ 9 เป็นตัวเลขแรกนะครับ จากนั้น 9 ไปบวก 1 ก็เป็น 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 0 ไปบวก 2 ก็เป็น 2 ครับ เลขวิ่งบน 3 เลขทำได้ 902 นะครับ ว่าจะมีติดเข้ามาใน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 หรือไม่นะครับ 902 วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 67 ก็รอผลออกนะครับ ถ้ามาเบิ้ลก็เป็น 990022 นะครับสำหรับคู่โต๊ด ส่วนคู่โต๊ดก็จะมี 90 92 02 นะครับ เบิ้ลก็เป็น 99 00 22 นะครับ ก็เป็นตัวเลขหนึ่งนะครับที่นำมาแบ่งปันนะครับ ส่วนท่านผู้ชมถามหาเลขดับนะครับ เลขดับก็คือดับชนเด่นคือ 9 นะครับ ในงวดนี้เลขดับที่ทำได้ก็คือ 9 นะครับ แต่ว่าตรงนี้วิ่งบนชนกับเด่นคือเลข 9 นะครับ ก็จะถ้า 9 ดับก็เหลือ 0 และ 2 เท่านั้นนะครับ วันที่ 16/2/67 ก็รอผลอ่อนครับ ซึ่งเลข 2 เลข 0 ก็มีโอกาสที่จะมานะครับ ถ้า 9 ดับไปสำหรับวันนี้ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงนะครับ ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ก็แสดงความเห็นนะครับ ในแต่ละสูตรแต่ละตัวเลขก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของทางช่องของเรานะครับ ส่วนตัวเลขจะมาหรือไม่นั้นก็ให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมก็มาบรรยายให้จบคลิปวิดีโอนะครับ เพื่อเป็นการบรรยายสูตรตัวเลขว่านำตัวเลขมาจากไหนและคิดคำนวณแบบไหนนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รู้ที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ ก็เป็นเนื้อหาตามความเป็นจริงนะครับ คิดสูตรคำนวณก็มีที่มาที่ไปแสดงความที่มาที่ไปในตำแหน่งต่างๆ อย่างถูกต้องครบถ้วนทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ